สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาขยายความนะสืบต่อนะจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดถึงว่าทำไมสังโยชน์3ขาดพร้อมกันแล้วก็ราคะและโทสะก็ละพร้อมกัน เพราะมันคือกฎธรรมดานะครับนะส่วนรายละเอียดนะผมแจงนะว่าเป็นอย่างไรนะครับลองย้อนดูในคลิปนั้น เพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาขยายความกันต่อนะถึงสีลัพพตปรามาสนะชื่ออาจจะไม่คุ้นเคยนะครับเป็นภาษาบาลี สีลัพพตปรามาสเนี่ยคืออะไรอาการเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนักปฏิบัติภาวนา คำว่าสีลัพพตปรามาสเนี่ยก็คือการถือศีลพจน์ที่ผิด นะไม่ใช่ไม่ถือศีลเลยนะ คนบอกโอ้ยงั้นไม่ถือศีลดีกว่าว่าถือศีลพจน์ผิด คือความเข้าใจผิดของนักปฏิบัติภาวนาเนี่ยนะก็เพราะว่ากิเลสสังโยชน์นี่แหละมันหลอกเราได้นะเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติภาวนาโดยทั่วไปก็จะไม่สามารถผ่านสังโยชน์3ได้ก่อนนะผู้ที่ผ่านสังโยชน์3ได้นะสะบั้นนะขาดสังโยชน์3ได้เนี่ยก็จะเห็นนิพพานเป็นครั้งแรกในตำรับตำรานะครับก็เรียกว่าผู้นั้นบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้เห็นนิพพานครั้งแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นสังโยชน์3ก็จะหายไปพร้อมกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีลัพพตปรามาสนะการถือศีลพจน์ที่ผิด วิจิกิจฉาความสงสัยในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ แล้วก็สักกายทิฏฐินะครับความเห็นผิดในขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเรา เพราะวันนี้จึงมาชวนคุยกันว่าสีลัพพตปรามาสเนี่ยก็คือการถือศีลพจน์ที่ผิด ไม่ใช่ไม่ถือศีลพจน์นะ แต่ถือผิดอย่างเช่นนะครับในครั้งพุทธกาล การบำเพ็ญทุกขกริยาการถือศีลที่เคร่งเกินไปนะก็เรียกว่าผิด นะเพราะว่ามันไม่ใช่ศีลในอริยมรรคมีองค์8นะเป็นศีลที่เคร่งเกินไปถือไปแล้วมันเกิดความเป็นตัวเป็นตนขึ้นนั่นเองนะมันคำว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะมันแปลว่า เมื่อเราถือไปแล้วเนี่ยมันหนัก นะไอ้ศีลที่เราถือเนี่ยนะมันพอกพูนเช่นเราถือไปแล้วกลายเป็นผู้วิเศษวิโส นะการถือศีลไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้ละความเห็นผิดนะไม่ได้เป็นบาทฐานที่ทำให้จิตสงบลงและจิตที่สงบลงเนี่ยนะครับก็เป็นบาทฐานที่ทำให้เจริญวิปัสสนาภาวนา ก็คือเห็นนะความไม่เที่ยงของขันธ์ห้านะเป็นทุกข์ความแปรปรวนนะความตั้งอยู่ไม่ได้นะครับความไม่มีตัวตนที่แท้จริงนั่นเองเพราะการถือศีลพจน์ที่ผิดแบบนี้ จึงเรียกว่าสีลัพพตปรามาส อาการของมันก็คือตามที่เล่าไปแล้วนะครับคือถือไปแล้วมันหนักถือไปแล้วมันทุกข์เราเคยเห็นคนดีที่ทุกข์ไหมล่ะเราเคยเห็นคนดีที่ รู้สึกว่าทำไมเป็นคนดีมีศีลห้านะทำไมถึงไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นคือถือไปเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งถือไปเพื่อหวังผลอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นถือศีลไปเพื่อหวังความร่ำรวยนะถือศีลไปเพื่อความเป็นผู้วิเศษวิโส นะถือไปเพื่อจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการถือศีลแบบนี้ก็เข้าข่ายสีลัพพตปรามาส นะหรือว่าความทรมานตัวเองมากเกินไปนะอย่างเช่นครั้งพุทธกาลเนี่ยนะครับที่มี เขาเรียกว่าฤาษีอย่างเงี้ยนะนอนบนหนามบ้างนะทรมานตัวเองนะครับอดอาหารไม่กินเลยนะโดยขาดสตินะไม่รู้ตามความเป็นจริงนะเพราะว่ายังไม่ใช่ศีลในอริยมรรคมีองค์8ประการ เพราะลักษณะแบบนี้เข้าข่ายสีลัพพตปรามาสทั้งสิ้นแต่ธรรมดาสีลัพพตปรามาสมันไม่ได้ทำงานโดดๆนะนี่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนะสังโยชน์3เนี่ยเวลาขาดก็ขาดพร้อมกันเพราะเวลาทำงานมันหนุนกัน สีลัพพตปรามาสก็มาพร้อมกับความสงสัยนะถ้าถือศีลอ่อนไปนะมันก็จะสอนว่าเราถือศีลอ่อนไปไหม นะไอตัววิจิกิจฉาตัวลังเลสงสัยเนี่ย นะถ้าเราถือมากเกินไปบางทีมันก็หนุนอีกหนุนให้เราเป็นผู้วิเศษวิโสว่าอุ้ยเราเก่งอย่างนู้นอย่างนี้มันหลอกเราภายในจิตใจนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้ศีลนะที่เรารักษาไว้ดีศีลห้านี่แหละเป็นบาทฐานเพื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิและใช้สมาธินี่แหละครับเป็นบาทฐานนะเพื่อเจริญวิปัสสนาภาวนาคือปัญญา อันนี้คือศีลในอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับและเราจะสามารถนะเป็นศีลบริสุทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อศีลสมาธิปัญญาในอริยมรรคมีองค์8ประการนี้แหละ นะรวมกันนะเป็นผลขึ้นมานะเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ